อาจจะเกิน
เดี๋ยว
อันนี้ไม่ได้ครับเอาง่ายๆนะครับฐานนี้เขาเรียกอะไรครับฐาน งดถุงห่วงนะครับเราจะมีห่วงให้นะครับหนึ่งถุง แล้วก็ หลอดกาแฟที่ยังไม่ได้ใช้ครับ
นี่ที่ใช้ไปแล้วอยู่นี่ครับ
<laughs> รับรองความปลอดภัยนะครับ
ที่สีเมื่อกี้สีเขียวใช้ไปแล้วครับ
วิธีการลำเลียงคือเราจะมีอาจจะแจก แจกเนี่ยคนละหนึ่งอันนะครับแจกเลยนะครับ แจกคนละหนึ่งหนึ่งอัน
คนละหนึ่งหลอดนะครับ
หนึ่งหลอดครับหนึ่งหลอดหนึ่งอันนะครับ
ครับคนละหนึ่งหลอดครับ
แจกเสร็จนะครับเราก็จะใช้หลอดนี้ครับอยู่ในปากเราอย่างนี้นะครับ ลำเลียงคือเราใช้ห่วง ห่วงคือเส้นยางนี่ครับ คนหนึ่งถือแล้วใส่นะครับส่งนี้ครับ แล้วเพื่อนเราก็ต้องใส่อย่างนี้นะครับก็ส่งไปอย่างนี้
ส่งต่อกันไปครับ ไม่ไม่ให้ใช้มือครับไม่ให้ใช้มือครับ
ง่ายๆอย่างนี้นะครับหายใจได้นะครับ
มันจะพี่เขาจะชนกันเหรอ
ไม่ใช่คนไม่หายใจ
ต้องจับเวลาไหมคะ
จับเวลาห้าคะแนนครับ
อ่ะห้าคะแนนหรือห้านาทีคะ
เข้าใจนะครับ ให้ห้าห้านาทีครับห่วงละห้าคะแนนครับ
ห่วงละห้าคะแนนครับห่วงละห้าคะแนน
เอาห่วงห่วงละห้าคะแนน
ตีตีเป็นวงกลมนะครับ
ครับ เป็นวงกลมครับเป็นวงกลมครับ
โอเค
อ่า
คนสุดท้ายเอาไม้ผมเดี๋ยวผมเก็บ
วงกลมตีวงกลม
ทุกคนเข้าใจนะวงกลมอันนี้นะครับ
ไหนอ่ะ
ครับ
ตีวงกลม
เกิดมันไม่มีคู่ทำไงเนี่ย
เฮียเฮีย นี่ไงเฮียเขามีไงวงกลม
วงกลมครับก็หมุนครับ
ทุกคน
ไง
วงกลมครับ
กลมส่งกันไป
ครับ
พร้อมนะครับพร้อมมาจับเวลาเลยนะครับห้านาทีนะครับ
เราต้องห่างกันหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวมัน
หนึ่งสองสาม เริ่มครับ
ต้องย่อด้วยต้องย่อ
แล้วก็ต่อเลยปะคะ
ต่อได้เลยครับ
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
ย่อได้ย่อได้
ย่อได้ครับ คนที่ส่งต้องยืนคนที่รับต้องย่อๆหน่อยครับ
อย่าย่อคน
มีเทคนิคมีเทคนิคครับ
ย่อคนเดียวนะ
เป็นหาเทคนิค เดี๋ยวผ่านเส้นแรก
อย่าลืมนะครับ
ให้มันแหงนขึ้นจะไม่ต้องไม่ลงหล่นเออแหงนขึ้น
เพื่อน
เรามีเทคนิค
สอดไปให้เพื่อนแล้วระวังครับน้ำลายได้ย้อยลงมานะครับ
อะไรอร่อยดี
ไก่อะ
เอาไปจะไม่
กัดกัดหลอดไว้อย่าล่น อย่าใช้มืออย่าใช้มือ
ห้ามใช้มือครับ
สุดท้ายเก็บถือไว้เลยนะครับ
ไปไกล
ห้ามใช้มือนะ เก็บถือไว้เลยครับสุดท้ายแล้วครับผมถือไว้
ทำไมไม่จูบปากเลยอ่ะ
ระวังอยู่เนี่ย
ให้โอกาส
กัดหลอดไว้กัดหลอดไว้
เข้าใจเลือกคู่เลยนะ
โอ้ยหล่นเลย
ถ้าหล่นแล้วรออันหลังเลยนะครับหล่นแล้วทิ้งไปเลยนะครับ
รอทิ้งไปเลยครับ